อ่ะมาลูก
ไม่ได้ทำขันสักครู่
ลอง เอ๊ะ
ถ้าหาเจอ
อ่ะ เปิดยังลูกหนังสือนะ53
10 บาทน้อยจัง
ตื่นมาเอ้าไม่ยังหายใจเหรอเนี่ย
ขอเป็น10 นาทีแทนได้ไหม
อันนี้เท่าไหร่นะครู
53ลูก53ลูก
53
ใครเอ่ยยังไม่ปิดไมค์
ให้กินเป็น53
ใครเอ่ยไม่ปิดไมค์
53
อ่ะเปิดยังลูก อ่ะเริ่มเรียนแล้วนะ
แล้ว
อ่ะ เขาบอกว่าฟันเนี่ยเป็นอวัยวะในช่องปากนะลูกที่มีความสำคัญก็คือมีหน้าที่ในการทำไมลูก บดเคี้ยวอาหาร
แล้วของ
ใช่ลูกบดเคี้ยวอาหารที่เรากินเข้าไป นอกจากนี้ฟันเนี่ยยังช่วยให้เรา เนี่ยออกเสียงพูดได้ชัดเจนขึ้น
น้ำมูมาละเกียเกีย
ใช่ไหมคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เขาบอกว่าฟันนะลูกของคนเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชุดนั่นก็คือฟัน
น้ำนมและฟันแท้
น้ำนม ใช่อ่ะมีใครรู้บ้างว่าฟันน้ำนมเนี่ย มีกี่ซี่ ฟันน้ำนมมีกี่ซี่คะ
เอาจริงๆหนูก็ไม่เคยนั่งนับฟันหรอกนะ
ฟันน้ำนม
มีกี่ซี่ลูกฟันน้ำนมมีใครรู้ไหมมีใครรู้ไหม
หนูนับไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
ไม่มีคนนับหรอกครู
32 แล้วครับ
30 30 30 ซี่
มันจะมีใครโลกไปนั่งนับฟัน 28 ซี่
ไม่ใช่
30ซี่
32ซี่
ไม่ใช่อ่ะมาเฉลย เขาบอกว่าฟันน้ำนมเนี่ยเป็นฟันชุดแรกนะลูก
36
ทั้งหมด20 ซี่
20 ซี่
แล้วก็จะเริ่มขึ้นซี่แรกนะคะประมาณ6 ถึง 7 เดือนเนี่ยจะเริ่มขึ้นซี่แรกนะลูก และหลังจากนั้นก็จะขึ้น
7 เดือนเหรอ
ใช่ประมาณ6ถึง อายุเราที่เราเป็นทารกอยู่ลูกประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะลูก แล้วเราก็จะขึ้นครบ เนี่ยฟันจะขึ้นครบ20ซี่เนี่ย แล้วก็จะขึ้นครบ อายุประมาณ2 ถึง 3 ขวบ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำไมลูก ฟันน้ำนมก็จะหลุดไปก็จะมีฟันแท้ขึ้นมาทำไมลูกแทนที่ฟันน้ำนม นะคะ อ่ะฟันแท้มีกี่ซี่ มีใครรู้บ้างฟันแท้มีกี่ซี่ลูก
36
อะไรเนอะ
36เหรอ
ไม่ใช่อ่ะมาเฉลย อ่ะฟันแท้เป็นฟันชุดที่สอง
3
นะคะเรียกว่าฟันแท้หรือฟันถาวรก็จะมีทั้งหมด32ซี่ ก็จะเริ่มขึ้นประมาณ
โอ้ยพี่
6-7 ขวบนะแล้วฟันแท้เนี่ยนะลูก ก็จะอยู่กับเราตลอดชีวิตถ้าฟันหักหรือฟันหลุดก็จะไม่มีฟันใหม่ขึ้นมาแทนที่แล้วนะลูก เพราะว่าเป็นฟันชุดสุดท้ายแล้วฟันแท้เนี่ย อ่ะต่อมา เราจะมาดูโครงสร้างของฟันนะลูกว่าฟันแต่ละซี่เนี่ย
ไม่เทค
มันมีโครงสร้างอะไรบ้าง
ไม่
ถึง5 โมง
ใช่ฟัน
หนูดูภาพในหนังสือนะลูกเห็นไหมลูกถ้าเกิดมองจอไม่ชัดนะลูก ภาพจะอยู่ในหนังสือหน้า53นะลูก อ่ะ หนูเห็นชั้นแรกไหมอันแรกที่เป็นสีขาวๆเลยอ่ะเห็นไหมคะ สีขาวๆเลยลูก เรียกว่าชั้น
เห็นครับ
เรียกว่าชั้นเคลือบฟันนะลูกที่เป็นสีขาวๆก็คือเป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของ ตัวฟันนะลูก และเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดก็คือมันจะเป็นส่วนเนี้ยจะป้องกัน
เครื่องนี้ใช้ฟังเครื่องนี้ใช้นี่ไง
ใช่มันจะไม่ป้องกันไม่ให้เนื้อฟันเนี่ยได้รับอันตรายลูกไอ้ส่วนสีขาวๆเนี่ยลูก
ออก
ป้องกันไม่ให้เวลาที่เราเคี้ยวอาหารเนี่ยเนื้อฟันได้รับบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ย ชั้นต่อไปก็คือสีส้มๆเห็นไหม ที่เป็นส้มๆอ่ะ ก็คือเรียกว่าชั้นเนื้อฟันนะลูกเห็นไหม
หน้าจอ
ก็จะอยู่ถัดจากชั้นเคลือบฟัน นะลูก ต่อไปถัดเข้ามานะลูกเป็นชั้นโพรงประสาทเห็นไหม ชั้นโพรงประสาทเนี่ยลูก ในโพรงประสาทเนี่ยก็จะมีพวกหลอดเลือด
พอแล้วมันนะ
เห็นไหมลูกหลอดเลือดมีท่อ
เรามันหลอก
น้ำเหลือง แล้วก็มีเส้นประสาทไว้คอยรับความรู้สึกเนี่ย ถ้าสมมติว่าฟันเราผุเนี่ยชั้นนี้เราจะได้รับความรู้สึกเลยเจ็บปวด เวลาที่เราแบบปวดฟันอย่างเงี้ย เสียวฟันอย่างเงี้ยชั้นนี้แหละแสดงว่า มันผุมาถึงชั้นนี้แล้วลูก ต่อไปอันสุดท้ายก็คือรากฟัน เห็นไหมลูก รากฟันรากฟัน เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ยึดติดกับเหงือกจะฝังติดแน่นเลยเห็นไหมลูก เป็นสีชมเนี่ย นี่ อ่ะ ดูภาพลูกนี่เห็นไหม อันนี้ฟันเนี่ยเห็นไหมลูกปกติเห็นไหมคะ นี่คือภายนอกของมันนะลูก และดูข้างในเห็นไหมคะข้างในก็จะเป็นชั้นตามนี้เลย นี่ ชั้นเคลือบฟัน เนื้อฟันชั้นโพรงประสาทแล้วก็จะมี รากฟันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทวนย้อนกลับหน่อย นะลูก อ่ะทวน
เลย
อ่ะ ฟันของเราแบ่งออกเป็นกี่ชุดลูก
สองชุด
อ่ะสองชุดก็คือฟัน
ฟันน้ำนมและฟันแท้
อ่ะ
น้ำนมและฟันแท้ครับ
ไปขี้ก็เอาไปขี้ด้วยเลย
ฟันน้ำนมมีกี่ซี่ลูก
ระวังที เวลาล้างตูดจะลง
มี
นี่ เอาไว้นะ
อ่ะ20ซี่นะคะ
ยาไปกินสิพารา
กระเป๋าหนูอ่ะไอ้
ไม่ใช่28 หรอกครู
สาย
20ค่ะ 20ไม่ใช่ 28ลูก
โทรศัพท์ แล้วหนูก็พายคอไว้
แตก
ได้ไม่
ฟันแท้มีกี่ซี่ลูก
มาอ้วก
มีอยู่32 ซี่ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ต้อง อ่ะ แล้วโครงสร้างของฟันมีอะไรมั่งลูก
ตอนนี้ไม่ได้
โครงสร้างของฟันมีอะไรมั่งอันแรกคือ ชั้นอะไรชั้นเคลือบ
ชั้นเคลือบฟันครับ
อ่ะต่อมา
เคลือบฟันครับ
ชั้นอะไรต่อมา
ชั้นเนื้อฟันครับ
ต่อมา ชั้นโพรงประสาท ต่อมา
ชั้นโพรงประสาทแล้วก็รากฟัน
พงประสาทค่ะ
อ่ะเก่งมาก
ค่ะค่ะ
อ่ะ มาดูงานวันนี้ลูก
ฟันค่ะ
ใครไม่ปิดลำโพงใครไม่ปิดไมค์เอ่ย อ่ะมาดูงานวันนี้ลูก
ล้างตูดก็ถือ พอเวลาล้างตูดใส่หนีบปุ๊บ
อ่ะ งานวันนี้เห็นไหมลูกครูบอกว่าให้นักเรียนวาดรูปโครงสร้างของฟันพร้อมทั้ง เขียนส่วนประกอบด้วยว่ามีอะไรบ้าง ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะลูก จะแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้แล้วก็ระบายสีให้สวยงามสามารถเขียนตัวครึ่งบรรทัดได้ นะลูก เทอมนี้อนุญาตให้เขียนตัวครึ่งบรรทัดได้ทั้งวันที่แล้วก็ งานนะลูก อ่ะตัวอย่างเนี่ยหนูทำแบบนี้ทำได้ไหมลูก ทำได้ไหมลูก
ทำได้ค่ะ
มีใครงงไหมลูกหนูจะทำเป็นหนูจะทำเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ลูกครับลูก
ทำได้ค่ะ วาดรูปไหมคะ
วาดรูปค่ะวาดรูปด้วยค่ะ วาดรูปเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยทำแบบนี้เลย
โอเคครับ
วันนี้
คุณครูครับคุณครูครับ
ครับ
คุณครูครับให้โยงต้องให้โยงเส้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ลูกหนูต้องชี้ส่วนประกอบด้วยเนี่ยแบบที่ครูทำให้ดูเลยเนี่ยลูกว่าชั้นนี้คืออะไรเห็นไหมเนี่ยเขียนแค่เนี้ย
โอเคครับ
เขียนอยู่4ข้อเนี่ย
ดูตามหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูตามหนังสือได้เลยค่ะ เขียนเฉพาะที่เป็นแบบชั้นหลักๆ
4ข้อแล้วก็เสร็จเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวาดรูประบายสีให้สวยงามเลยนะลูกทำแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ อาทิตย์นี้จะให้วาด
ไม่ต้องเขียนเป็น
ฟัน
หนูวาดฟันไม่เป็นวาดเป็นตา
เนี่ยวาดง่ายจะตาย
ได้ไหม
ไม่ได้ปิ้นไม่ได้ปิ้นไม่ได้อยากดูฝีมือ ไม่ปิ้นไม่ปิ้นลูกไม่ปิ้น ครับลูก
รู้ไม่เป็นฟันนะครับครูไม่ใช่
หัดไปลูก
ฟันปิ้นกระดาษนะ
อ่ะได้ค่ะ
สมุกครับ
ทำใส่สมุดเลยลูก
คุณครูครับ
ครับครับ
หนูวาดฟันไม่เป็นวาดเป็นแต่ตา
สวัสดีครับผมแจ็ค
หัดวาดลูกหัดวาด
วาดเป็นแต่ตาครูตานี่หนู
เนี่ยวาดง่ายจะตาย
หยุดพูดหน่อยขอพูดหน่อยสิ
อ่ะใครจะพูดอ่ะมีใครจะถามอะไรไหมลูก
คุณครู
ครับ
คุณครูครับผมจะถามอะไรหน่อย
ครับ
ให้เขียนแต่ชั้นเคลือบฟันชั้นเนื้อฟันชั้นโพรงประสาทและรากฟันใช่ไหมคะไม่ต้องอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขียนแค่นี้ค่ะไม่ต้องเขียนอย่างอื่นมาค่ะ ให้เขียนนิดเดียว
เขียนแค่4อันจบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเขียนแค่สี่เขียนแค่4อัน
ครูคะหนูใช้รูปของครูวาดได้ไหมคะ
ได้ค่ะดูตามแบบของครูก็ได้ค่ะ นะคะ
ครูหนูไปถอดแบบจาก Google เอา
ได้ใน Google มีเยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะเทสไมค์ของน้องคีนนิดนึงค่ะไม่ทราบว่าได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ยินจำเลย
อ่ะมีใครจะถามอะไรอีกไหมลูกวันนี้งานง่ายๆวันนี้ให้งานง่ายๆวันนี้ให้วาดฟันแค่ซี่เดียวอาทิตย์หน้าจะไม่ใช่แค่ซี่เดียวแน่นอน
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าฟันเนี่ยมันมีกี่แบบมีแบบไหนบ้าง
ปาก
นะลูก งั้นอาทิตย์นี้ไว้แค่นี้นะคะ
งั้นถ้าหนูทำตามแบบในจอของครูเลยได้ไหมอะ
ถ้าต่อไปเรียนอะไรอ่ะ
ได้ค่ะทำตามแบบในจอของครูเลยก็ได้ค่ะ
I'm not good at drawing.
สามารถถ่ายรูปหน้าจอไว้ได้เลยลูก
แล้วเตาแก๊ส
อ่ะ
ไม่ไปทำอะไร
ไว้เจอกันคาบหน้านะลูก
มันไอ้ที่ล็อก
ออกได้เลยใช่ไหมคะ
กดออกได้เลยค่ะ
ไอ้ ใช้ได้ข้างใช้ให้เตา
โรคร้าย มีโฆษณาเชื่ออะไรไม่ได้ ยังจำโทรศัพท์แต่ซื้อมาจาก
มันคง ของนี้มันใช้ได้อยู่แล้ว